สวัสดีครับ ชาวราศีสิงห์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by บูพยา วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์นะครับ สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ ก่อนอื่นก็ Happy Valentine Day นะครับ ก็มีความสุขมากๆสำหรับชาวราศีสิงห์ มีความสุขสมหวังกับความรักนะครับ อดทนอดกลั้นให้มากๆนะครับ แล้วคุณจะได้ความสุขความหวังที่ดีในช่วงของ จากนี้ไปนะครับ ก็จะมาดูให้กับชาวราศีสิงห์ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกนะครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์ เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์ของการเปิดไว้นะครับ กับโหราศาสตร์ไทยในการเดินดวงดาว ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยานะครับ เขียนไว้กับข้างล่างให้แล้ว เดี๋ยวเรามาดู อิทธิพลดวงดาวของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์กันนะครับ อิทธิพลของ ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์นั้น โคจรไปอยู่ในเรือนอรินะครับ ในช่วงของครึ่งเดือนแรก กุมกับดาวพุธ เป็นคู่วิชาการ จริงๆก็มีในเรื่องของสติปัญญาความคิด หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างโอเค แต่ไปอยู่ในเรือนอริเป็นจุลจักรหมายความว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของจิตใจภาวะพะวงนิดนึงนะครับ อยู่ไม่นานประมาณแค่ หนึ่งเดือนนะครับ ก็อาจจะย้ายขึ้นไป ส่วนในเรื่องของดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนพันธุเป็นมหาจักร อันนี้ก็สามารถบุกบ่าฝ่าฟันเพื่อให้ได้สิ่งที่คุณต้องการความมั่นคงความเข้มแข็ง และก็ในเรื่องของการลงหลักปักฐานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดี กุมกับดาวศุกร์เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะครับ ก็จะได้ความรักความสุขความหวังที่ดี อิทธิพลของดาวราหูนั้นยังอยู่ในราศีกรกฎอยู่ในภพวินาศนะครับ ก็ยังจะอยู่ในภพวินาศอีกใน ช่วงประมาณหนึ่งนะครับ จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็คือครึ่งเดือนหลัง ดาวราหูจะย้ายขึ้นไปที่ราศีมิถุนเป็นภพลาภะ ทีนี้ชาวราศีสิงห์ก็จะปลอดโปร่งนะครับ แล้วก็ถือว่าดีมากๆสำหรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ แต่ในช่วงของต้นเดือนนี้นะครับ ยังไงก็ยังต้องระมัดระวังอยู่ ช่วงปลายเดือนถึงจะดีขึ้น เดี๋ยวจะมาไกด์ไลน์ในเรื่องของความรักในครึ่งเดือนหลังให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อดทนอีกนิดนึงนะครับ ชาวราศีสิงห์ใกล้แล้วนะครับ เขาดาวได้เลยนะครับ พอ เดือนหน้าปุ๊บ หรือว่ากลางกลางกลางกุมภาพันธ์ก็จะสามารถ ปลดปล่อยพันธนาการทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้ว มาดูไพ่ Main Energy หลักของตัวคุณนะครับ Main Energy หลักของตัวคุณนะครับ คือไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยจริงๆแล้วเนี่ยหมายถึง ความรักความสุขความหวังของคุณที่มัน ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะแปดถ้วยเนี่ยจริงๆแล้วเห็นไหมครับมีไพ่ที่พังเต็มไปหมดเลยหมายความว่ามันอยู่ในภาวะของจิตใจของตัวคุณที่บอบช้ำกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มานานเพราะอิทธิพลของดาวราหูนั้นเป็นดาวคู่ครองตัวคุณไปอยู่ในเรือนวินาศนะครับแล้วก็ลักษณะของการเป็น เป็นพินทุบาทนะครับกับลัคนาของตัวคุณ ดาวราหูไปอยู่เรือนวินาศหมายความว่าไงจริงๆหมายความว่า ถูกกักขังในเรื่องของความรักความปรารถนาที่ไม่สามารถเป็นจริงได้หรือมีอะไรที่คู่ครองคนรักของคุณนั้นซ่อนเร้นหรือคุณไปทำอะไรซ่อนเร้นกับเรื่องของคู่ครองก็ได้มันเกิดความไม่ชัดเจนสุดท้ายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะพังทลายลงไปเพราะภพเรือนวินาศเนี่ยหมายถึงพังทลายนะครับแปดถ้วยคือการพังทลายนะ จริงๆพังทลายคล้ายๆกับ Tower เลยแต่มันไม่ได้แรงคือพังทลายหมายความจบสิ้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง คือไพ่ข้อดีของ Eight of Cup หมายความว่าเดินไปข้างหน้า move on ไปข้างหน้านะครับอย่าถอยหลังกลับคืนมาหรืออย่าหันกลับคืนมาเพราะในอดีตมันไม่ได้สวยหรูอย่างที่คุณคิดคุณก็เปลี่ยนแปลงไปซะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วไปโฟกัสเป็น Page of Cup เกิดขึ้น นะครับไปโฟกัสถ้วยใหม่ก็ได้หรือประคับประคองกับสิ่งที่คุณมีอยู่ในช่วงปัจจุบันให้ดีที่สุด Page of Cup คือการเลี้ยงถ้วยนะครับหรือประคองความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้นคุณมีโอกาสที่ดีนะครับราศีสิงห์ ก็ปิดท้ายในช่วงของวาเลนไทน์นี่แหละ ฉะนั้นคุณก็พยายามอย่าเรียกร้องอะไรมากสำหรับวาเลนไทน์นี้ แค่เขารักคุณคุณรักเขาแล้วเราก็อยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ ไม่ต้องหวานอะไรกันมากไม่ต้องสวีทอะไรกันมากแค่รู้ว่าเขารักเราในวันวาเลนไทน์ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็น่าจะพอแล้วไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากเพราะเด็กถือถ้วยคือไม่มีกำลังอะไรที่จะไปต่อสู้กับ ความรัก มากมายหรือไม่ต้องไปเรียกร้องอะไรมากมายทุกสิ่งทุกอย่างมันยังดีนะครับ เพราะมันยังมีไพ่ Four of Wands ยังมีไพ่ Temperance ยังมีไพ่สิบเหรียญนะครับแต่หมายความว่าในช่วงของเดือนเนี่ยมันยังต้องส่งท้ายอีกนิดนึงคือประคับประคองไปก่อนตอนจริงเด็กถ้วยก็ถือว่าดีนะถ้าคุณพยายามทำอ่อนหวานอ่อนโยนนิดนึงประคองความรักไปรับรองความรักของคุณนั้นยังอยู่รอดปลอดภัยที่ดีนะครับถ้าคุณไม่ไปฉุนเฉียวใจไม่ไปแบบ อะไรมากมายมันก็จะมีโอกาสที่จะยังคงอยู่นะครับถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดแฟนไปมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับมีเดทเออไม่ใช่ครับมีเดวิลเกิดขึ้น จะทำยังไงก็ประคองไปอย่างที่บอกไป ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเงียบๆแล้วก็สันโดษไปก่อน นะครับปลีกวิเวกไปเลย คือเขามีก็ทำไงได้ล่ะก็ในเมื่อเขามีเราไปไปบังคับเขาไม่ได้ไงแต่ถามว่าแล้วเขาจะเลิกไหมเนี่ยอันเนี้ยต่างหากล่ะที่คุณควรจะถามว่า เราควรทำยังไงนะครับ หลายคนจะมาถามดูดวงแล้วเราควรทำยังไง นิ่งเงียบนะครับ สยบความเคลื่อนไหว ไม่ต้องไปพูดอะไรมาก เงียบๆไว้ ถึงแม้จะอึดอัดใจ ถึงแม้จะเศร้าใจ ถึงแม้จะเหนื่อยใจ แต่คุณต้องสู้ คุณต้องทนนะครับ มันต้องอยู่ในภาวะของความต้องสู้ สู้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า ไปสู้รบปรบมือ แต่หมายความว่าสู้กับความเป็นจริง สิบ สิบ ดาบ อ่า ไม่ใช่ครับ สิบ ไม้เท้า หมายความว่าการแบก passion ของตัวคุณ ความปรารถนาของตัวคุณ ในเมื่อเขายัง คุณยังมีเขาอยู่ คุณยังรักเขาอยู่ คุณก็ควรที่จะต้องทำใจและเดิน เดินขึ้นไป ทางลาดชันเนี่ย เหนื่อยหนักแบกภาระกับความรักความรู้สึกต่างๆ ใบนี้คือเจ็ดไม้ก็คือการต่อสู้การดิ้นรนกับอุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเจอ มันตรงกับดาวพฤหัสบดีเป็นมหาจักรการได้อะไรแบบโลดโผน ความรักของคุณจะมาแบบโลดโผน ไม่ได้มาแบบธรรมดาเรียบๆนะครับ คุณต้องเหนื่อยต้องหนักก่อนถึงจะได้สิ่งที่คุณนั้นปรารถนา ชาวลัคนาราศีสิงห์ไม่ควรคาดหวังกับความรักความรู้สึกมากนะครับ เพราะอิทธิพลของธาตุไฟขึ้นมาถึงสามใบนะครับ แต่คุณยังมีความหนักแน่นอยู่นะ เพราะมีธาตุดินนะครับ อาจจะมีคนเข้าหาตัวคุณอีกนะครับ มีเดมีเดวิลหรือว่าหรือว่าแฟนของคุณไปทำอะไรที่ไม่ชัดเจน อันนี้ก็ถือว่าเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะยังไงดาวราหูก็คือดาวคู่ครองตัวคุณ ยังไปทับอยู่ในเรือนวินาศอยู่ ยังไงเขาก็ยังอาจจะทำอะไรไม่ชัดเจนต่อตัวคุณ และคุณก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาใจกันอย่างที่บอกไปว่าดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวของคุณนั้นตกในเรือนอริ คุณต้องบุกบ่าฝ่าฟัน ต้องต่อสู้ ต้องอดทน อดทนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วดาวราหูจะเล็งดาวอาทิตย์คือ คู่คุณจะทำอะไรที่ไม่ชัดเจนต่อคุณ เดวิลคือการโกหกการหลอกลวง หรือทำอะไรที่ไม่ชัดเจนคุณต้องตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ดวงดาวบอก ก็ก็เตือนมาแล้วเราก็ควรที่จะทำอะไรที่มันชัดเจนนิดนึงนะ เพราะอะไรครับ เพราะถ้าเกิดคุณทำอะไรไม่ชัดเจนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสที่จะพังทลาย คุณเลือกที่จะจบมันก็จบ คุณเลือกที่จะอยู่มันก็จะอยู่ ขอให้คุณอดทนกับสิ่งที่คุณเลือกแล้วกันนะครับ ต่อสู้ไป ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถที่จะเติมเต็มกับความรักความสุขความหวังที่ได้นะครับ ทำไมถึงบอกว่าความรักความสุขถึงยังมีการเติมเต็มหรือสิ่งที่ดีได้ เพราะมี The Temperance เกิดขึ้น Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับคู่ของคนรัก มันหมายถึงว่าการที่ความรักของคุณยังถูกเชื่อมต่อกัน หรือยังถูกประสานรอยร้าวระหว่างกัน หรือการกลับมาคืนดีกันได้เหมือนกัน ใครที่มีปัญหา ใครที่มีอุปสรรคปัญหากับความรัก ใครที่มีปัญหาในเรื่องของอ่ารักมือที่สามเข้ามานะครับ แล้วก็มีปากเสียงกัน คือบางทีเราอาจจะใช้อารมณ์นะครับ เราไม่สบอารมณ์กับคู่ครองคนรัก ไม่สบอารมณ์กับความรักที่มันกำลังเป็นอยู่นะครับ ก็คือ King of Swords ก็คือหมายถึงว่า ก็แบบโมโหฉุนเฉียวนะครับ หรือว่ามีในเรื่องของการ อดทนแบบมีขีดจำกัดก็เข้าใจนะครับ เพราะดาวอาทิตย์เป็นอริยังไงก็ต้องมีขีดจำกัด โดนดาวราหูบังเนี่ยเขาเรียกว่า อืมจริงๆก็คล้ายๆกับสุริยุปราคานะครับ โดนดาวราหูกลืน ดาวอาทิตย์ดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์ไง โดนดาวคู่ทองครองทำอะไรไม่ชัดเจน หรือทำอะไรแล้วอาจจะมีถึงเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงก็ได้นะครับ ดังนั้นคุณต้องระมัดระวัง โมหะโทสะด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างยังมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ขอให้คุณนั้นพยายามแก้ไข นะครับ อดทนแก้ไขและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จและ การกลับมา เป็นคู่ครองที่ดีต่อกัน และก็มีความมั่นคงจากสิบเหรียญ การอยู่เป็นครอบครัวที่ดีนะครับ จริงๆต้นลายไปดีนะสำหรับชาวราศีสิงห์ ขอให้ดาวราหูนั้นออกไปจากราศีกรกฎในช่วงของประมาณ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ก็คือครึ่งเดือนหลังไป ครึ่งเดือนแรกอาจจะต้องฟันฝ่าอุปสรรคแต่ไพ่มันบอกแล้วว่ามีกำหนดทิศทางที่ค่อนข้างดีละ ขอให้ประคองไปก่อนนะครับเนาะ เนี่ยสี่ไม้มาแล้วเนาะ การเปลี่ยนแปลงมาแล้ว ความมั่นคงก็มาแล้ว อืม เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง นี่นะครับ หมายความว่าการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความมั่นคง สี่ไม้คือความมั่นคง สิบเหรียญคือความมั่นคง ความรักที่มั่นคงและอยู่ตัว และมีความรักที่มีความสุขนะครับ ถึงแม้จะไม่ขึ้นสองถ้วยเหมือนคนอื่นเขา นะครับ หรือไม่ได้ขึ้นเลเวอร์ แต่ว่าก็ขึ้นสี่ไม้ไง สี่ไม้คือ อ่ามีคนเขากลับมาง้องอนคุณ หรือให้ความสำคัญกับตัวคุณนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินที่มั่นคง เข้มแข็ง แล้วก็ความมั่นคงในเรื่องของความรักที่จะสามารถยืนหยัดและต่อไปได้ นะครับ เห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับแล้วว่า ถึงแม้คุณจะเสียใจแต่ไปสรุปเป็นสิบเหรียญคือคุณจะมั่นคงได้ภายหลังนะครับ คือมีไพ่ของการกลับมาด้วยใครที่รอคู่ของคนรัก นะครับ รอให้เขากลับมาก็มีโอกาสที่จะกลับมา เนาะ กลับมาเป็นคู่ครองที่ดีต่อกัน กลับมาเพื่อความมั่นคง แล้วก็จะอยู่ด้วยกันทั้ง อาจจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้นะครับ แต่ไม่ทุกคนนะ ทุกคนคงต้องไปตรวจสอบดวงชะตาหรือไม่ก็ อ่ารอในเรื่องของกรรมลิขิต ของตัวคุณเองด้วย อ่า มันจะมีผลมากหรือน้อยอยู่ที่ตัวคุณเองเลือกนะ ไม่ได้อยู่ที่ไพ่หรือไม่ได้อยู่ที่คำพยากรณ์ เราอ่านชีวิตและแผนที่ของตัวคุณนะครับ ไม่ได้อ่าน ไม่ได้กำหนด ฟังดีๆนะครับ อ่าน นะครับ อ่านแผนที่ชีวิต ไม่ได้กำหนดชีวิตของคุณ อย่าเอาความคาดหวังมาใส่กับหมอดู หรืออย่ามา เอาความคาดหวังมาใส่กับ กับไพ่ว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้นะครับ อันนั้นคือความคาดหวัง ความคาดหวังไม่ได้ทำอะไรให้ให้เราดี แต่ตัวคุณเองต่างหากที่จะทำให้คุณดีหรือไม่ดีนะครับ กรรมมาแย่แค่ไหนแต่คุณทำดี ยังไงมันก็ยังหักเหไปในทางที่ดีได้ แต่ถ้าไพ่ดีแค่ไหนแต่คุณทำไม่ดีอ่ะ ยังไงมันก็ได้รับผลไม่ดีในวันยังค่ำนะครับ ขอฝากแค่นี้ด้วยนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างยังถือว่าเป็นฟ้าใหม่ของชาว ของชาวลัคนาราศีสิงห์ได้นะครับ หรือใครที่โสดนะครับ เนี่ยหรือใครที่โสดหรือดูๆกันอยู่ก็ประคองไปก่อน มีโอกาสที่จะมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะเพราะมีเดวิลเกิดขึ้น หรือมีคนที่ถูกตาต้องใจค่อนข้างมากพอสมควร ที่จะเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณ แต่ขอให้คุณนั้นประคองไปก่อน อย่าเพิ่งตกลงปรงใจอะไร เพราะอย่างที่บอกว่าดาวราหูเล็งดาวอาทิตย์คือการคู่หักโค่นคู่กรรมเก่า บางทีคุณอาจจะต้องชดใช้กรรมก่อนนะครับหนึ่งเดือน แล้วดาวราหูออกไปค่อยตัดสินใจ นะครับ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ยังคงต้องเหนื่อยอยู่ เพื่อความมั่นคงในเรื่องของความรักภายหลังการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความมั่นคงยั่งยืนนะครับ ยังมีอยู่เนาะ ยังมีคนเข้าหาตัวคุณอย่างที่บอกว่ามี Three of Pentacles นะครับ คือการติดต่อการสื่อสารหรือการ พูดคุยการพบปะสังสรรค์กับ คนรอบข้างเพื่อนพ้องบริวารของตัวคุณ ถ้าคุณไม่ใส่ใจมันมาก คุณให้เพื่อนช่วยเหลือดูแล take care หรือว่าช่วยเหลือในเรื่องของการความรักที่ผิดพลาด แนะนำแนวทางก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับ คุณยังมีกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณได้จาก Three of Pentacles นะครับ พยายามปล่อยใจให้เป็นอิสระนะครับ สู้ๆนะครับ ชาวราศีสิงห์ Happy Valentine Day ครับ อย่าลืมติดตามคลิปหลังด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ